พูดเลยเนี่ย passion ในการถ่ายคลิปแล้วก็จะถ่ายไปค่ะ
ใช่
burn out หรอ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง burn out burn out ไม่ได้หมดไฟแต่หมดใจในการทำงาน
Burn out
มี inspiration อะไรในทุกเช้าที่ตื่นมาต้องมานั่งเขียน Code แล้วกัน สวัสดีค่ะ
안녕하세요
แล้วพบกับช่อง
เมมิ
มุกมิเกวันนี้นะคะเราถ่ายที่เนี่ย3รอบแล้ว อันนี้รอบที่3ก็รู้สึกว่าเราควรทำมาเพิ่มอย่างเหมือนเดิม
นี่นะคะเวลา1 ทุ่มนะคะ เราเริ่มงานแล้ววันศุกร์นะคะ Friday December 30
วันนี้นะคะทุกคนเราไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ เราอยากจะมาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป เหตุผลเพราะวันนี้เรามี passion ในการถ่ายคลิปแล้วเราจะถ่ายไปค่ะ
ใช่ถึงเสียงเราจะไม่มีนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าฝนตกทุกวันก็คือป่วย
ทำงานด้วยค่ะ
โอเค เราจะมาแนะนำตัวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกมิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ เฮ้ย อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ มา ให้คนดูตกใจเล่น
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกมิค่ะ
ชื่อเมย์นะคะ ณ ปัจจุบันก็คือเป็น Data Eng อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
จบป.โท
Data Science UK ค่ะ
Data Science เราชื่อมุกมิกนะคะ เป็น Data Science Specialist อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศไทย จบปริญญาตรี Data Science ในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ จริงๆอ่ะเคยได้ยินเรื่องเล่ามาเจ๊
ว่า
ว่าอะไรนะ ว่ามุกไปฟังบอดแคสต์มาบอดแคสต์หนึ่ง
แล้วไงอ่ะ
บอดแคสต์นั้นนะเขาพูดถึงเรื่องการทำงานเว้ย
ว่า
มุกขอหาก่อน born bow bow work born work born เนาะ born work เหรอ
แบบบอน burn out หรอ
มันคือ burn out รู้จักเหรอ รู้จักคำนี้ไหม
burn out คำว่า burn out เหมือนกับไม่มี passion ในการที่จะไปทำงานแล้ว คือรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่อยากทำอะไรแล้ว ตื่นก็ไม่อยากตื่น ไม่อยากไปบริษัท
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง burn out burn out
burn out
คือมุกไปฟังของช่องหนึ่งมา ถ้าจำไม่ผิด broadcast ของคำนี้
cat
ดีนะคะ
what's cat
เขาพูดถึง burn out burn out
อืม
โดยที่ burn out เนี่ย
แปลว่า
คือไม่ได้หมดไฟแต่หมดใจในการทำงาน
ว้าว
นั่นแหละ แล้วมุกอะก็ได้ยินคนอื่นนะเล่ามาว่าแบบเขาว่ารู้สึกว่า
โอเค burn out
burn out
ทำงานแล้วรู้สึก burn out ไม่อยากทำแล้ว
ใช่ทำให้ก็แบบแนะนำให้แบบพักก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยกลับมาถ้าเราพร้อมก็ค่อยกลับมาแต่ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรวันนี้เราก็เลยอยากมาพูดเรื่องนี้นะคะว่าเฮ้ย
ดีเหมือน อืม อืม
inspiration ของเราอะในการที่เราจะตื่นขึ้นมาเพื่อเขียน
อืม
Code ทั้งวันเราตีคำว่าเราเขียน
อืม
Code ทั้งวันแล้วกันมุกรู้สึกว่าที่มุกเป็น data science อยู่อะมันไม่ใช่การทำงานแต่มันคือชีวิตของมุกงงปะ
มุกชอบ
มุกชอบมุกชอบมุกก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องโดนบังคับเหมือนตอนไปโรงเรียนว่าต้องตื่นอะแต่ว่ามุกแค่ชอบมัน
ใช่ ใช่ อันนั้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเออขออีก5 นาทีขออีก5 นาทีขออีก5 นาทีไม่อยากตื่นไปโรงเรียนเอออ่าเข้าใจ
ก็คือการทำใช่ อ่ะงั้นมุกขอบอกว่ามี inspiration อะไรในทุกเช้าที่ตื่นมาต้องมานั่งเขียน Code แล้วกันเงินเลยเหรอแล้วถ้าตัดเรื่องเงินออกไปทุกคนก็คงคิดว่าเป็นเรื่องเงิน
อ่ะกูถามหน่อยทุกวันเนี้ยมึงตื่นมามึงมานั่งทำงานถ้ามึงไม่ได้เงินมึงทำปะเอาตามหลักความเป็นจริงให้กูมานั่งจ้อง คอมพิวเตอร์นานๆกูไม่ทำนะ มันไม่ใช่ way กู
ถ้าแบบจะไม่จ้องอะไรทำอะไร
กูก็คงมีอย่างอื่นให้ทำอ่ะความหมายคือก็อาจจะจ้องคอมเหมือนกันแต่คือจ้องคนละ way เช่นนั่งดูซีรีส์
ม
นั่งอ่านหนังสือ หรือว่าทำอะไรก็ได้อะไม่ใช่แบบมานั่งจ้องคอมเพื่อทำงานอะถูกปะเออแต่ดังนั้นแล้วอะทุกวันนี้ passion ในการตื่นขึ้นมาทำงานคืออะไร เงินอะใช่ มันช่วยอยู่แล้วแหละ แต่มันมีสิ่งอื่นด้วยเว้ยมันมีสิ่งหลายสิ่งบนโลกนี้ที่กูยังไม่รู้
อ๋อก็คือความแปลกใหม่เหรอ
ความหมายคือ ทุกวันนี้กูพูดตรงๆเลยนะที่กูยังทำงานอยู่ที่นี่ เพราะมันมีสิ่งใหม่ ๆ ที่กูไม่เคยรู้
อืม
แล้วกูอยากรู้
อืม
ว่า เอ๊ะทำไมอะอยู่ดีๆมี process run อยู่ในเครื่องตายทำไมอะทำไมมันตายวะ
อืม
มันโดนอะไรวะ แล้วเราจะแก้มันได้ยังไง
อืม
อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่กูรู้สึกว่าเออ กูยังสนุก
อ่า
อย่างมันมีช่วงหนึ่งก่อนหน้าเนี้ย กูเครียดเว้ย มันเครียดในการทำงานใช่ปะมันเครียดมาก อันนี้เครียดจริง กูนั่งร้องไห้เลยเรื่องนี้ แต่คืออยู่ดีๆอะ
มึงไม่เป็นไรนะ โอ้อะเจ๊เมย์จะร้องไห้แล้วทุกคนต้องช่วยกดไลค์แล้วแหละช่วยแชร์ด้วยนะคะ
เป็นภูมิแพ้นะนี้ <laughs> กูนั่งร้องไห้เพราะอะไร กูเครียดเพราะกูไม่รู้ว่าแม่งเป็นเหี้ยอะไร คือเหมือนกับ มันจะเป็นแบบ
ใส่ลมณ์ทำไม
งานที่มันติดใช่ป่ะ มันติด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  แล้วพอมันติดอยู่มากๆอ่ะ
แล้วมันแก้ไม่ได้สักทีใช่ไหม
กูไม่รู้มันแก้ไม่ได้ แล้วมันก็ไม่มีใครช่วยเราได้แม้แต่ใน Google มันยังช่วยเราไม่ได้
เพราะมันเป็น error อืม
เราก็จะรู้สึก fail มากๆว่า
ทำยังไงดีวะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะทำไมมันไม่ได้ กูติดมาแบบหลาย sprint แล้วอะกูติดมาหลาย week แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้สักที จนไอ้วันที่มันได้ คุณรู้ปะกูเนี่ยแทบจะวิ่งรอบหมู่บ้านแล้ว คือพอมันได้มันก็จะรู้สึกภูมิใจมากว่า เย้ กูทำได้แล้ว
ได้แล้วเว้ย
เออ แต่คือตอนที่มันไม่ได้มันเครียดมากเว้ย มันเครียดถึงขั้นแบบ กูว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละที่กูผื่นขึ้นเต็มตัว เพราะกูเครียด สุดท้ายแล้วถ้าถามว่า passion ในการทำงานกูคืออะไร คือ ตื่นมาดูความรู้ใหม่ๆที่กูยังไม่เคยรู้
อืม
เรื่องเงินอ่ะมันอยู่แล้ว มึงก็เป็น กูก็เป็น เรื่องเงินอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่เรื่องที่สองของกูคืออันนี้
อืม
ความรู้ใหม่ๆที่กูยังไม่เคยรู้ แต่เมื่อไหร่ที่ความรู้พวกนี้มันหายไปแล้วอ่ะ
อืม
กูก็จะลาออกแหละพอ หรือว่าอยู่ดีๆตอนแรก process มัน run อยู่ตรงนี้ เราจะ move จาก process ตรงนี้ไป run ตรงนู้นได้ไงไอ้เหี้ยแม่งน่าตื่นเต้นว่ะ
อืม
เนี่ยเหมือนกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปนั่งอ่าน doc ใหม่ไว้ว่า เอ๊ะ มันทำไงนะ
why ทำไม
เออ มันเป็นอะไรที่แบบสนุก กูชอบ แต่เมื่อก่อนกูไม่ใช่คนแบบนี้นะ ต้องบอกไปก่อน
อืม
เมื่อก่อนกูไม่ใช่คนแบบนี้
อ่ะ
กูเป็นคนไม่ชอบแก้ปัญหา
เออจริง
จะพูดตรงๆ กูเกลียดเลยด้วยซ้ำมันก็รู้ เพราะอะไร อย่างเช่นคุยกับคนแปลกหน้าให้กูเดินเข้าไปคุยกูไม่ทำนะ
ทุกวันนี้ก็ยังคุยบ้างนะ
มีบ้าง ยังพูดบ้าง ตั้งแต่กูมาทำ YouTube อะกูรู้สึกว่ากูดีขึ้น
ใช่
เพราะว่าเหมือนกับกูเริ่มได้พูด
อ่าฮะ
มากขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ไม่นะจ๊ะ
อ่าแล้ว
ถ้ามีอะไรกูจะเป่าขลุ่ยมุกแล้วบอกมุกมึงไปดิ มุก มุกไปแล้ว อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า
มันไม่คุยจริงๆนะมันมีครั้งหนึ่งจนมุกโมโหอะแบบเหมือนมุกอะทำอะไรอยู่แล้วมันก็บอกให้ทำอ่ะ
อย่างเช่นไม่ต้องอะไรมาก สมมุติว่าไปกินร้านอะไรซะแล้วแต่ ถ้ามันทำอะไรไม่ดีใส่กู กูจะบอกมุกมุกมุก แล้วมุกมันก็จะ complain ละ ซึ่งไม่ใช่คนนะอาจจะเป็นกูก็ได้นะ
อืม
ที่โดนกระทำแต่มันนะ complain
อืมก็หมั่นไส้
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ไม่หมั่นไส้หรอเลย
เบอร์แปลกโทรเข้ามือถือกูเงี้ย กูไม่รับนะ กูให้มุกรับ เพราะว่ากูไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า
อื
หรือพูดง่ายๆคือเป็น introvert ขั้นสุด
ก็ยังไม่สุดเพราะว่าถ้าสุดอ่ะก็จะไม่คุยกับคนอื่นเลยอ๋อแต่ก่อนใช่ไหมแต่ก่อน
แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้กูคุยไปเรื่อยอะหลายๆคนอะตอนเนี้ยก็บอกว่ากูอะไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกกูน่าจะเป็น
อ๋อ
extrovert ด้วยซ้ำ กูเป็น introvert ขั้นสุด
ใช่ เฮ้ยถ้าสมมติว่าเรื่องเงินอะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาไม่จ่ายเงินเจ๊อยู่หน้าคอมอ้าวแต่ YouTube เนี่ยก็ไม่มีใครจ่ายเงินเราทำไมเจ๊ถึงมาอยู่ทั้งๆที่เวลานี้คือเวลาเลิกงาน
ก็นี่ไง ใช่ก็นี่ไงที่พูดอยู่นี่ไง มันคือการฝึกของกูเว้ย
อ่า
ที่การถ่าย YouTube กับมึงทุกครั้งอ่ะมันกลายเป็นว่าทำให้กูได้ฝึกพูดอ่ะพูดตรงๆก่อนหน้านี้เวลากูจะ present เหี้ยอะไร
หาย
ชิบหายคำว่าชิบหายคืออะไรสคริปต์คือทั้งหน้าเลยนะกูต้องอ่านทุกตัว
สมมติอย่างเช่นสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา present เรื่องโปรเจกต์ A ค่ะ
ซึ่งอันนี้คือสคริปต์เลยนะก็เป็นสวัสดีค่ะ
ก็คือสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาดิดดิด
อันนี้ไม่มีสคริปต์เลยนะตอนเนี้ย
โอเคค่ะ เออใช่แล้วก็จะบอกว่าโอเคค่ะแล้วในหน้าสุดท้ายกูแบบหน้าต่อไปนะคะกูก็จะเขียนข้างหลังว่าหน้าต่อไปนะคะ
หน้าต่อไปนะคะก็ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณค่ะเลย
เออ ใช่กูอย่างนี้เลย
แล้วต้องมีค่ะด้วยนะ
อืมแล้วแบบไอ้เหี้ย มันเป็นอะไรที่แบบคือมันไม่ได้เงินจริงเว้ยแต่มันได้ฝึก แล้วมันก็เป็นสิ่งที่กูจะได้เรียนรู้
ก็คือ เราก็ได้กลับมาไง
ใช่ไง
ก็คือทุกคนได้ประสบการณ์จากพวกเราใช่ป่ะ
เออเราก็ได้ฝึกไงเราก็มอง
แต่เราก็ได้ฝึกของเมย์มุกนะว่า inspiration ในการเขียน Code ตอนเช้าของมุกนะเจ๊เมย์จะบอกว่ามุกเป็นเรื่องเงินใช่ไหมแต่มุกรู้สึกว่าเรื่องเงินก็ไม่ใช่เงินมันก็อาจจะใช่แต่ว่ามุกรู้สึกว่า way แรกอะไม่
ยังไงอะเงินมันก็ต้องเป็นหนึ่งตัวแปรหนึ่งแต่ว่าโอเคใช่เข้าใจ
แต่มันเป็นอ่ะของเจ๊เป็น top one มุกไม่ใช่ top one อ่ะสมมติมี top three อ่ะมันก็อยู่ใน top three แต่ไม่ใช่อยู่ top one
อ่ะใช่ถูกถ้า top three ใช่มันอยู่ในนั้นเว้ยเงินอะคือความหมายกูที่กูจะมันจะพูดคือเงินต้องอยู่ในนั้นแน่
แต่ตัวแปรแรกของมุกเลยไม่ใช่เงิน
ๆอ่ะ
มันเหมือนเจ๊เมย์เลย
การไปเที่ยวร้านกาแฟ
ไม่ใช่เหมือนเจ๊เมย์เลยสิ่งที่ว่าเราเขียน Code แล้วอะแล้วมันอาจจะติด
อืม
error หรือมันไม่ได้ติด error มันอาจจะแค่เขียนไม่ดีอะแต่ณสุดตอนสุดท้ายอะเราสามารถแก้ไขมันได้หรือทำให้มันดีขึ้นได้อะนั่นแหละมันคือสิ่งที่มุกรู้สึกว่ามุกสนุกกับมัน
อืม มันคือการ tuning นะ
คือมุกก็จะไม่ได้บอกว่ามุกการ tuning ที่ดีมุกไม่รู้ว่าการ
ไม่เก่ง
tuning ที่ดีคืออะไรอ่ะละกันเพราะว่า
อืม แต่สำหรับมึงปุ๊บมันเร็วขึ้นปุ๊บดีละ
ดีแล้วมันไม่เขียน Code ซ้ำๆอ่ะมุกรู้สึกว่าอ๋อโอเคแล้วอย่างที่สอง
อืม
inspiration เคยบอกหลายๆคนไปว่าสมมตินะมุกไม่ชอบไปมหาลัยมุกก็จะหาว่าเฮ้ยกูจะคนสร้าง inspiration ให้กูได้อย่างไรวะอย่างแรกสมมติมุกเป็นคนชอบแต่งตัวให้มันเข้ากันใช่ป่ะสมมติรองเท้าสีดำกระเป๋าก็ต้องสีดำเพื่อให้มันเข้ากับชุดนักศึกษาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มุกก็จะพยายามแต่งตัวไป มหาลัยเพื่อให้มุกมี inspiration ในการไปมหาลัยหรือการเขียน
อืม
Code อย่างเงี้ยณตอนนี้มุกรู้สึกว่ามุกชอบในการทำ data science
อืม
มุกก็เลยจะบอกไม่ได้ว่ามุกต้องพยายามสร้าง inspiration เพื่อไปทำ data science เพราะตอนนี้มุกชอบ data science
อืมคือกูพอกู
get ปะ
burnout อะกูรู้ตัวเองเลยเว้ยว่ากูไม่อยากไปทำงาน สิ่งที่กูทำคือกูจะหาลู่ทางใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อที่ผลักดันให้ตัวเองอะมีชีวิตที่ไม่ใช่เออที่ดีกว่าที่ไม่มันไม่ได้ดีกว่าหรอกแต่แบบหนีจาก
ที่ดีกว่า ที่
burnout ช่วงนั้นอะ ของกูคือไปเรียนต่างประเทศเลยกูก็แบบผลักดันชีวิตสุดๆเลยเพื่อที่ว่าให้กูอะไปมีแบบแนวทางอื่นในการที่แบบออกจาก burnout ให้ได้เออ
ตรงนี้ไป
แต่บางคนก็อาจจะเรียกว่า comfort zone ก็ได้นะ
อืมอ
มันอาจจะไม่ใช่ burnout นะ
อกไปเหรอออกจาก comfort zone เหรอ
ใช่ คืออยู่ comfort zone คือกูอยู่ตรงเนี้ยกูดีแล้วอย่ามายุ่งกับกู
อ๋อ
leave me alone กูจะอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในกรอบของกู กูก็จะทำงานแค่นี้ กูจะไม่ทำมากกว่านี้ อะไรเงี้ย อันนั้นก็เรียก comfort zone นะ หรือว่าบางทีมันกลายเป็น
อืม
burnout ได้นะทุกคน
อืม
จริง
และอีกสิ่งอย่างหนึ่งที่มุกคิดออกมันก็เหมือนเจเมย์เลยเพราะว่าตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันสันดานจะคล้ายๆกัน
อืม
อย่างหนึ่งก็คือการที่มุกได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าถึงณจุดหนึ่งที่พูดถึงประสบการณ์แล้วกันนะ
อืม อืม
เงินเดือนมันดีอยู่ในช่วงหนึ่ง
อืม
แต่สิ่งที่มันทำอยู่ในเหมือนเดิมตลอดเวลามุกก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วมุกอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อืม ความหมายคือ
คือมันได้ทำแต่สิ่งเดิมๆมุกไม่ชอบ
ต่อให้สิ่งเดิมๆนั้นได้เงิน
มุกก็ไม่ทำ
มันก็ไม่เอาใช่ จริง
มุกจะออกมุกก็จะบอกม้าเลย
ใช่
ว่า
ไม่แต่ก่อนที่มันจะบอกมามันจะคุยกับเรากันก่อนว่า
บุยบุย
เออ เจ้มุกว่ามุกจะลาออกแล้ว เพราะว่า มุกว่างานไม่ท้าทายแล้วอะเออเนี่ยมุกมันชอบพูดอย่างเงี้ยว่างานไม่ท้าทายแล้วอะอยากแบบอยากหาที่ใหม่ลองหาโมเดลใหม่
อืม
โมเดลทางธุรกิจใหม่เพื่อที่จะได้ทำโมเดลใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็หางานมาเลยนะแล้วมันก็ลาออกเลย
ก็แบบมุกอะมุกเคยคุยกับพี่ท่านหนึ่งใช่ไหมเขาก็ถามมุกว่าเอ้าทำไมทำงานมาแป๊บเดียวเองทำไมถึงออกเลยอะไรเงี้ยคือผู้ใหญ่หลายๆคนเขาจะพูดว่าเด็กสมัยเนี้ยไม่ได้ทนงานถูกปะ
อืม อืม
แต่เวของมุกอะมันใช้คำว่าไม่ทนงานได้ไหมคือไม่ทนงานคือหมายถึงว่ามันไม่ทำงานกับสิ่งนั้นทำสิ่งนั้นไม่ไหว
อืม อืม
แต่ของมุกอะมันทำไหวรู้สึกว่าความรู้มุกอะมันมีมากกว่านี้แต่มันดันอยู่แค่เนี้ยเขาไม่ได้ผิดแต่มุกก็รู้สึกว่าองค์กรเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์กับมุกสักเท่าไหร่เหมือนเขามองมุกเป็นภาพวงกลมแต่จริงๆแล้วมุกอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมที่มันเกินออกมาอะไรเงี้ย
อืม จริง ใช่เวลาคนพูดว่าเด็กสมัยเนี้ยไม่ทนงานก็เหมือนการคบแฟนละค่ะเขาก็ลาออกเขาก็ไม่เป็นแฟนกันต่อหรอกถูกปะ
หน้ามึงจังทำไม
ถูกปะคือองค์กรมันไม่ตอบโจทย์กับเราแล้วทำไมเราต้องอยู่ก็เหมือนแฟนคนนึงอะถ้าเดินมาด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะแล้วคือมึงยังเป็นได้แค่แฟนหรือมึงยังเป็นได้แค่เพื่อนมึงต้องออกจากเขาแล้วควรอยู่ต่อถูกไหม
ใช่ จริงแต่ว่าจริงๆแล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะแต่แค่รู้สึกว่าเราอะน่าจะมีสิ่งที่เข้ากับเราแบบว่าฟิตกับเรามากกว่านี้
เขาไม่ได้ผิด ใช่ ถูก
มุกก็เลยตอบพี่คนนั้นไปว่า
อืม
อ๋อพอดีว่างานมันก็ท้าทายนะคะแต่มุกรู้สึกมันท้าทายไม่มากพอ
ใช่
มุกก็ตอบไปอย่างนี้จริง
นี่คือสิ่งที่มันตอบใช่เพราะกูนั่งอยู่ข้างๆมันกูก็รู้อยู่ว่ามันสัมภาษณ์งานยังไง
ๆเออ มุกก็ตอบไปจริงๆก็อย่างที่มุกเคยเล่าไปแล้วว่ามุกก็จะไปสัมภาษณ์งานแบบว่ามุกไปคุยเล่นกับเขามากกว่ามันไม่ใช่คุยเล่นนะมันคือการคุยเรื่อง
เออ อืม
Data Science มุกรู้สึกว่ามันสนุกมันคือชีวิตของมุกอะ
อืม อืมใช่
มุกก็เลยไปคุยแบบอย่างนั้นมากกว่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่มุกอยู่แล้วแล้วมุกรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์แล้วมุกก็คือจะหาที่ใหม่ทันทีเลยนะจ๊ะแล้วคือลาออกเลย
แต่เราจะให้โอกาสเขาอยู่ในช่วงหนึ่งจนแบบอาจจะแบบไปบอกเขาว่าเออมุกอยากได้งี้งี้งี้อะไรอะ
มุกมันจะมีสัญญาณที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเดินเข้าไปของานนั่นแหละคือสิ่งที่ว่ามึงเริ่มไม่ตอบโจทย์แล้ว
เออใช่คนอื่นเขาอาจจะเครียดเมื่องานหนักใช่ป่ะแต่ว่าเวของมุกอะมุกจะเครียดเมื่อไม่มีงานแต่ถ้างานหนักมุกสู้ตาย
ใช่ ใช่ ก็คือง่ายๆว่าโยนมาให้กูเถอะให้กูได้มีความรู้อะไรสักอย่างอย่าให้กูดูเป็นคนโง่
อืม เออ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดคือเป็นคนสมองกลวง
ใช่ ถ้าเวง่ายๆของมุกว่าคือการที่มุกอะไม่ชอบอยู่จุดบนสุด
อืม อืม
เพราะมุกรู้สึกว่าคนที่อยู่จุดบนสุดอะเขาอาจจะมีความรู้ที่มากเลยนะ
อืม
แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
คือเขาอาจจะได้เรียนใหม่ๆแต่มุกรู้สึกว่าคนที่อยู่จุดต่ำสุดอะเขาต้องเรียนอะไร
จะได้เรียนรู้มากกว่า
มากกว่าแต่จุดต่ำสุดไม่ได้แปลว่าคุณต้องไม่มีความรู้คุณอาจจะไม่มีความรู้เรื่องนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณแต่ในอนาคตคุณก็มี
ใช่ จริง อืม ใช่ ถูกถูก
แต่คุณต้องเรียนรู้นะ
ใช่ก็คือเอาง่ายๆอ่ะตอนเนี้ยต่อให้คุณอายุ70-80คุณก็ยังต้องเรียนรู้อยู่เว้ย
ใช่
ในมุมมองของ Data Science ถ้าเป็นสายเทคโนโลยีฉันก็รู้สึกว่าต้องเรียนรู้ยังไงก็ต้องเรียนรู้
ใช่ ใช่
ดังนั้นแล้วเราสองคนนั้น burnout ทำอะไรเราไม่ได้
อืม
ถ้าเรารู้จุดว่าตรงนั้นคือ burnout กูไปแล้วกูไม่อยู่ตรงนั้นหรอก
อืม
เพราะว่าทนไปก็แค่นั้นถูกปะ
inspiration ของคนหลายๆคนที่เรามาสรุปกันหน่อยก็คืออย่างแรกเรื่องเงินคือเป็นปัจจัยสำหรับเราสองคนคือปัจจัยหนึ่ง
อืม อืม
ปัจจัยต่อมาคือสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆ
เออ
แล้วก็สิ่งที่สามคือประสบความสำเร็จกับการเขียน
อืม
Code ในครั้งนั้น
ใช่แล้วก็มันท้าทายมากพอไหม
อ่ะก็คือสี่อย่างใช่ความท้าทาย
ถูกปะ มันไม่สี่หรอกมันคืออย่างที่สองเมื่อกี้ที่พูดไปนั่นแหละเรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งเรียนรู้คือมึงต้องมากับคู่กันกับสิ่งท้าทายถูกปะเพราะว่าเราต้องไปเรียนรู้ใหม่
อืม อืม
เออดังนั้นแล้วคือถ้าที่เรายังอยู่เพราะว่ามันสนุก
ฉันสนุก
ใช่ดูเรียนรู้อะไรใหม่ๆดังนั้น
อืม
burnout ทำอะไรเราได้ไหมก็คงได้แหละแต่เดี๋ยวเราเดินออกมาเองง่ายสุดถ้าแฟนที่อยู่ด้วยมันไม่ตอบโจทย์ก็เลิกกับมันไปซะ
อืม มีคำถามว่าทำไมต้องวนกลับมา
ถ้าองค์กรที่อยู่กับเราแล้วมันไม่ตอบโจทย์
เราอย่าไปเป็นตัวถ่วงให้เขา
ไปหาอันใหม่ซะ จริงเราอย่าไปถ่วงองค์กรเขาเราออกมาเถอะถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ออกมา แล้วก็ไปถ่วงองค์กรอื่นไม่ใช่ก็ไปหาอย่างอื่นทำซะเชื่อฉันก็
อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ใช่
เราพูดมาเนี่ย อย่างเช่นมุกเนี่ย มุกไม่ได้ประสบการณ์
เออเหมือนประสบการณ์เยอะนะไม่เยอะแต่อันนี้คือประสบการณ์กูสองคน
เออ ล้วน
กูอายุ30แล้วกูต้องมีประสบการณ์บ้างแหละแม่ใช่ปะล่ะ
ๆส่วนมุก22
ฝากกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กิ้งด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน วันนี้หมดแล้วทุกคน
บ๊ายบายลาก่อน
เราจะถ่ายแค่3คลิปแล้วเราจะมีธุระนะคะ วันนี้เรามีสอบพิเศษค่ะ
ลาก่อน
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บาย